เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคม ในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีต ปัจจุบันอนาคตนะแล้วก็จะมีไพ่สรุปให้กับชาวราศีสิงห์ช่วงท้ายของคลิปด้วยนะคะ ดูให้จบเลยนะคะ อาจารย์จะอ่านไพ่แบบละเอียดยิบเลยนะ สำหรับไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีสิงห์คือ Queen of Pentacles อัศวินถือถ้วย 9 เหรียญ The Empress และก็ต่อมาด้วย 6 ดาบนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกเลย ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณจะเป็นคนที่รสนิยมดีมากของทุกอย่างต้องดีต้องเพอร์เฟกต์นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่ยอมทำทุกอย่างยอมเหนื่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ ไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินหรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะ แล้วส่วนใหญ่ด้วยนะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคบหาดูใจกับใครก็ตาม คุณจะมองโดยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่มองแค่เพียงความรักอย่างเดียว คุณมองไปถึงว่าเขามีฐานะยังไงบ้าง เขามีอาชีพการงานเขาเป็นยังไง เขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ไหมนะคะ แม้ว่าจะ ฐานะของแฟนหรือจะเลื่อนไปเป็นสามีภรรยากันในอนาคตอะไรเงี้ยนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ชาวราศีสิงห์ผู้หญิงนั้น คำนึงถึงนะคะ ก่อนที่จะตกลงปรงใจก่อนที่จะคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า ความรักอย่างเดียวในยุคนี้มันกินไม่ได้แล้ว มันต้องมีทั้งความรักแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ เดินไปพร้อมๆกันนะต่อมา ผู้ชายชาวราศีสิงห์ ใบนี้คือบอกให้รู้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพศหญิงนะคะที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคะเพศหญิงนั้นนะคะอาจจะเป็น เจ้านายนะคะหรืออาจจะเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือเป็นแม่ก็ได้เป็นแฟนเป็นภรรยาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันในโมเมนต์นั้นนะคะหรือคนที่จะคอย support ส่วนใหญ่ของผู้ชายชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วคุณจะชอบพอหรือตกหลุมรักผู้หญิงประมาณว่าเก็บเงินเก่งทำงานเก่งวางแผนในการเงินเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเธอใช้เงินไปในทางที่แบบคุ้มค่ามากที่สุดนะคะข้อเสียของเธออาจจะเป็นคนที่ชอบความแบบ ไฮโซ high class หรือของดีของแบบอาจจะแพงหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ในเรื่องของข้อดีของเธอคือชอบบริหารจัดการเงินนะคะแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายชาวราศีสิงห์จะชอบให้ผู้หญิงเนี่ย เป็นคนเก็บหรือเป็นคนถือกระเป๋าให้นะคะเธอสามารถจัดแจงสามารถบริหารการเงินดูแลการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีในระดับหนึ่ง ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่นะถ้าอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์นั้นมีการเดินทางแม้แต่เดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางเดินสายไปทำงานอะไรก็ตามออกนอกสถานที่นะต่างจังหวัดต่างประเทศมีโอกาสที่ได้เจอกับคนที่เป็นคนรัก หรือแฟนนะคะหรือสามีหรือภรรยาที่คุณคบอยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าออกเดินทางปุ๊บ นะคะคุณจะได้เจอกับคนรักจากการเดินทางอะไรประมาณนั้นนี่คือโมเมนต์ของไพ่ อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะคือคนที่มีระดับหนึ่งแล้วนะคะคือพอที่จะดูแลตัวเองได้มีเงินเก็บมีหน้าที่การงานดีหรือเป็นเจ้าของกิจการเองอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็เริ่มที่จะมีความสุขเริ่มที่จะมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะแล้วคนโสดส่วนใหญ่ชาวราศีสิงห์นะคุณจะมีความสุขกับการได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ นะคะอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยก็ทำให้คุณมีความสุขได้นะจริงๆแล้วคุณบอกว่านะจากไพ่ใบนี้นะผู้หญิงชาวราศีสิงห์บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้ความรักจะเข้ามาตอนไหนก็ให้เข้ามาตอนนั้นฉันไม่ได้ไขว่คว้าไม่ได้ที่จะรีบมีแฟนหรืออะไรเพราะฉันมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งอยู่กับหมูหมากาไก่ของฉันอยู่กับต้นไม้ดอกไม้อยู่กับธรรมชาติของฉันก็มีความสุขดีเพราะฉันมีหน้าที่การงานมีการเงินนั้นที่คอยแบบ มั่นคงในระดับหนึ่งของฉันอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือโมเมนต์หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Empress ส่วนไพ่ใบนี้นะถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตนะผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั้นนะคะมีความเป็นแม่สูงนะคะคือเป็นโมเมนต์ประมาณไหนอ่ะ ถึงแม้จะเป็นแฟนกันถึงแม้จะเป็นภรรยากันสามีภรรยากันอะไรก็ตามแต่คุณชอบทำตัวเหมือนเป็นแม่เขาอีกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่คือความเป็นแม่ในระดับหนึ่ง แล้วผู้ชายส่วนมากที่คบกับคุณนะเขาก็จะรู้สึกว่า รู้สึกเกรงใจแล้วก็ให้เกียรติคุณเหมือนเป็นอะไรเหมือนคนที่แบบต้องบูชาต้องแบบใส่พานขึ้นหิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยเกรงใจหรือว่าให้เกียรติอะไรเงี้ยพูดแบบนี้ดีกว่านะคะแล้วมีหลายคนนะคะที่ มีราศีของความเป็นคุณหญิงคุณนายไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องทำงานเหนื่อยอะไรเยอะแยะมากมายนะสามีให้อยู่บ้านดูแลลูกดูแลสามีดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์แบบนี้ก็มีแต่คุณรู้ไหม ว่ามีอีกกรณีหนึ่งนะคะที่ชาวราศีสิงห์ นะคะไปจับได้หรือไปรู้มาว่าสามีนั้นแอบไปมีเมียน้อยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงนะคะ แล้วอาจจะไปรู้ว่าเขานั้นไปมีเมียน้อยบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีสิงห์ ใบนี้คือไพ่นาลีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นแม่หรือเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือที่มา support ผู้ชายชาวราศีสิงห์ก็ได้เช่นเดียวกัน นะต่อมา เป็นไพ่6ดาบสำหรับไพ่ใบนี้พูดง่ายๆนะคะเหมือนคำเปรียบเปยเหมือนประโยคนึงที่เขาบอกว่า เวลาน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง นะคะ อะไรก็ตามปัญหาเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันมันยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายหรือไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะขอให้ใช้เวลานิดนึงเวลาจะเป็นตัวช่วยในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างหรือคลี่คลายปัญหาทุกอย่างให้ ลดน้อยลงหรือหายไปเองนั่นเอง นะคะนะอันนี้คือไม่ว่าจะในเรื่องความรักปัญหาความรักปัญหาในเรื่องของชีวิตปัญหาในเรื่องของอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะคลี่คลายไปเองนะคะขอใช้เวลานิดนึงนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำและราศีธาตุลมค่ะ ต่อมานะเป็นไพ่ในปัจจุบัน ของชาวราศีสิงห์จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบัน คือ1ถ้วย 8ไม้ไพ่เดท4ไม้และก็ต่อมาด้วย10ดาบนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่1ถ้วยนะในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นั้นบอกให้รู้ว่าสำหรับความรักคนที่มีความรักเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันในช่วงนี้นะคะความรักเหมือนมาเติมเต็มซึ่งกันและกันเมื่อมีเขาเข้ามาในชีวิตคุณรู้สึกว่าชีวิตถูกเติมเต็มขึ้นหรือคุณเข้าไปเติมเต็มในชีวิตของเขาของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะจากคนที่คุณรักด้วยนะคะบางคนถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะก็มีโอกาสว่าถ้าแฟนหรือคนรักเราเนี่ยไปซื้อหรือว่าไปเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะโชคดีนะคะ ต่อมา เป็นไพ่8ไม้ใบนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะคุณจะทำงานได้หลายอย่างพร้อมๆกันถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถดีในเรื่องของการทำงานแต่เราพูดในเรื่องของความรักใช่ไหมคะคลิปนี้นั่นหมายความว่า บางทีนะมันอาจจะมีหลายคนหรือมีการคบหาดูใจกับคนหลายคนในช่วงเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์รู้สึกสับสนกังวลใจบ้างในบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์บ้างนั่นนี่อะไรเงี้ยบางที กำลังอยู่ในช่วงของการสับรางอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวราศีสิงห์นะที่เป็นไพ่ใบนี้ของคุณนะอาจจะเป็นแฟนหรือคนรักของชาวราศีสิงห์ก็ได้ที่กำลังสับรางอยู่ตอนนี้หรือมีการคบอยู่กับคนหลายคนพร้อมๆกันอะไรเงี้ยนะคะ นะต่อมาเป็นไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้เป็นการจบจากสิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มกับสิ่งใหม่ นะแล้วก็ความรักบางคนถ้ามันไปไม่รอดจริงๆในช่วงนี้ถ้ามันจะจบลงก็คือจะต้องจบลงนะคะเราฝืนกฎโชคชะตาอะไรก็คงไม่ได้นะคะแต่พร้อมที่จะ move on move on ทั้งๆที่ความรู้สึกนั้นมันยังเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ก็เพราะว่าเวลาที่คุณรักใครคุณเป็นคนที่รักมากเกลียดแรงนะคะรักมากเสียใจมากโกรธมากอาฆาตแค้นมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นไปถึงแม้ว่าจะเลิกลากันมานานแค่ไหนแล้วมันเหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานน่ะความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะคะ อ่ะแบบนี้ก็ นะบางคนก็แบบมันพร้อมที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นความรู้สึกที่บางทีฉันเคยรักคุณมากนะพอวันหนึ่งมันมาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้ ใบนี้นะคะส่วนมากแล้วจะอ่านไปในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนั่นหมายความว่าความมั่นคงในชีวิตส่วนหนึ่งของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คือบ้านและที่อยู่อาศัยเพราะว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะของพื้นฐานชีวิตมนุษย์เลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงเราจะต้องมีบ้านสักหลังนึงเราจะต้องปลูกบ้านสักหลังนึงอะไรเงี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงเลยนะคะอย่างน้อยๆนะคะเราก็มีบ้านให้กลับมีบ้านให้ซุกหัวนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับบ้านนะคะอาจจะมีการเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้านใหม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือความมั่นคงในระดับหนึ่งต่อมานะคะก็คือไพ่10ดาบ ใบนี้อาจารย์อยากจะมีเรื่องเตือนให้กับชาวราศีสิงห์นะคะว่าการที่ความรักนะมันเป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นสิ่งที่สดใสมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมี energy ที่ดีในการใช้ชีวิต แต่ว่าคุณรู้ไหมบางทีความรักมันก็ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจได้เหมือนกันนะคะ มีความรักที่ใดมีความทุกข์ที่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็บางคนก็แล้วแต่ความหมายที่จะพูดไปแต่จริงๆแล้วคือการรักให้ถูกคนถ้าเรารักถูกคนถูกที่ถูกเวลาและก็เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับเรายังไงก็ไม่มีวันเสียใจ นะ ประการที่หนึ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนะฟังให้ดีๆชาวราศีสิงห์นะคะคือการที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปไม่ว่าจะคนรักไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณไว้ใจหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้อย่าไว้ใจใครหรือรักใครแบบ 100% นะคะขอให้เผื่อเอาไว้ด้วยนะเผื่อเอาไว้แบบ เสียใจผิดหวังหรืออะไรบ้างนะคะเพราะว่าโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ perfect นะคะเขาก็ไม่ได้ดี 100% เราก็ไม่ได้ดี 100% เขาก็ไม่ได้ชั่ว 100% เราก็ไม่ได้ชั่ว 100% อะไรอย่างเงี้ยนะคะโลกนี้ขอให้มีอะไรก็ขอให้เผื่อเอาไว้ด้วยนะคะนี่คือคำเตือนจากอาจารย์นะคะ เรื่องที่2ที่อยากจะเตือนชาวราศีสิงห์ก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะบางทีคุณปล่อยปละละเลยของสุขภาพมานานโดยเฉพาะในเรื่องของกระดูก นะกระดูกจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเกิดขึ้นในช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์หรือจะมีอาการปวดหลังหรือเกี่ยวกับไขสันหลังหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับกระดูกเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยก็แล้วกันนะคะนี่คือคำเตือนจากอาจารย์แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนหักหลังจากคนรักโดนหักหลังทางธุรกิจ นะคะ ในเรื่องของสุขภาพกระดูกอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ควรเลี่ยงจากการลงทุนในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ เลื่อนได้ก็ควรที่จะเลื่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่าการลงทุนช่วงนี้นะ ได้ก็ไม่คุ้มเสีย นะ โอเค ปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุไฟ ราศีพิจิก และก็ราศีธาตุลมค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีสิงห์ก็คือในเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะ ดูที่ไพ่ใบแรกเลย โอ้โห ไพ่เดทมาเป็นใบแรกเลยนะ 2เหรียญ King of Wands 8ถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย9ดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่เดทในช่วงเดือนมกราคม นั่นหมายความว่ามีชาวราศีสิงห์หลายคนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความรักหรือการกระทำอะไรบางอย่างบางที มันมาถึงจุดที่จะต้องยุติความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเชื่อว่า จบจากสิ่งเก่าแล้วก็ไปเริ่มกับคนใหม่ ไปเริ่มกับสิ่งใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่เดทบางคนถ้าจับได้นี่ตกใจมากไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นการจบจากสิ่งเก่าหรือคนเก่าแล้วก็ไปเริ่มกับคนใหม่ หรือกับสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ชีวิตเรามีความรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นนะ อะไรเก่าๆก็ทิ้งไปอะไรใหม่ๆก็เอาเข้ามาอะไรเงี้ยเหมือนปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็มีเรื่องดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่2เหรียญใบนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางคู่ชาวราศีสิงห์เป็นความรักแบบอ่อนๆออฟๆหรือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวก็กลับมาคบกันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันวนกันไปวนกันมาแบบนี้นะคะเหมือนความรู้สึกแบบเหมือนตัดกันไม่ขาดเหมือนตัดบัวก็ยังเหลือใยอะไรประมาณนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนมากความสัมพันธ์แบบนี้นะคะมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางคนที่ตัดกันไม่ขาดอาจจะเป็นเพราะว่ายังมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้และจะต้องมา ดูแลลูกค่าใช้จ่ายของลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands ความรักของผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะคุณจะมีเกณฑ์ว่าจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเขาในระดับหนึ่งบางทีคุณอาจจะเห็นว่าเขาน่ะงมๆแล้วก็ทำอะไรเกี่ยวกับงานของเขาเยอะแยะมากมายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขามีความรับผิดชอบหลายอย่างที่จะต้องทำหรือบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าเป็นระดับ exclusive อะไรใหญ่ๆเนี่ยนะคะเป็นงานใหญ่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะและมุมมองความรักของเขานะเขาจะมองไปประมาณว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะไม่ได้เป็นความรักแบบคุณงอนแล้วเขาก็ต้องมาตามง้อตลอดเวลาต้องแบบ ทำให้เสียงานแล้วก็ต้องมาตามง้อคุณตลอดเวลานี้ไม่ใช่เขาชอบความรักแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะความรักแบบเป็นผู้ใหญ่ถ้าว่างก็เจอกันนะก็ไปเที่ยวกันนะนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาทำงานนั้นต้องทำงานเวลาเล่นก็คือเล่นอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกนะผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณนั้นโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะความรักหรือเรื่องอื่นๆนั้นรองลงมานะคุณจะให้ความสำคัญกับการทำงานเพราะการทำงานนั้นคือความมั่นคงคือสิ่งที่คุณคิดว่าจะต้องรับผิดชอบในชีวิตให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนที่จะไปคิดในเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมี passion มากๆในการทำงานว่างั้นเหอะสำหรับคนคนนี้พูดง่ายๆว่าค่อนข้างที่จะบ้างานเลยนะแล้วอาจจะมีผู้ชายชาวราศีสิงห์โสดก็เพราะว่าอาจจะทำงานเยอะมีความรับผิดชอบมากนั่นนี่จะต้องทำงานทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณยังคงโสดอยู่อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ต่อมาเป็นไพ่8ถ้วย ใบนี้นะในช่วงเดือนมกราคมของชาวราศีสิงห์นะมีบางคู่ที่เป็นความรักความสัมพันธ์แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น หันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะ อาจจะ รู้สึกว่า อยู่กับตัวเองจนชินแล้วหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งให้อยู่กับตัวเองให้อยู่กับ ความรู้สึก คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยไร้ซึ่งความเอาใจใส่การพูดคุยการ take care อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนั้นฉันก็กลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองดีกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วฉันไม่ได้อะไรเลยมีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น moment ประมาณนั้นนะคะแล้วไพ่ใบนี้มีบางคู่นะคะที่เป็นความสัมพันธ์แบบอาจจะต่างประเทศกันนะคะช่วงเวลาอาจจะต่างกันเขาเป็นเวลากลางวันเราเป็นเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นค่อนข้างที่จะเวลาทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันยากอีกอยู่คนละประเทศอีกไกลกันอีกนั่นนี่ทำให้บางคู่นะจบความสัมพันธ์กันไป นะ ต่อมาเป็นไพ่9ดาบ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในเรื่องของการคิดมากกังวลจิตตกวิตกกังวลนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนอนไม่หลับหรือเปล่าในช่วงเดือนมกราคมนี้นะนี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะคะมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าปัญหาในชีวิตปัญหาสุขภาพปัญหาในเรื่องความรัก มันถาโถมมันทำให้คุณคิดแล้วคิดอีกเลยโดยเฉพาะในตอนกลางคืนนะเวลาที่เงียบๆสงบสงบก่อนที่จะนอนอะไรเงี้ยจนทำให้คุณบางครั้งนะนอนไม่หลับนะคะคิดมาก บางคนนี่พึ่งยานอนหลับหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตามมาอีกพักผ่อนไม่เพียงพออีกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตาสายตาผ้ามัวได้ปวดหัวไมเกรน ได้บ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะอันนี้คือเป็นการเตือนล่วงหน้าก่อนว่าจะเป็นแบบนี้ก็ขอให้คุณบริหารจัดการเวลาแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนมกราคมของชาวราศีสิงห์ ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกราศีธาตุดินราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำและราศีธาตุลม ต่อมานะคะจะเป็นไพ่สรุป นะ ให้กับชาวราศีสิงห์นะมี3ใบนะคะ10ดาบ เด็กถือเหรียญและก็ต่อมาด้วยเดอะมูนนั่นเองนะคะสำหรับไพ่10ดาบใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการที่คุณรักใครหรือไว้ใจใครมากจนเกินไปในช่วงนี้คุณมักที่จะผิดหวังอะไรก็ตามที่คุณคาดหวังมากจนเกินไปมันมักจะผิดหวังอันนี้พูดง่ายๆให้เข้าใจแบบง่ายๆเบสิกก็แล้วกันนะคะอันนี้อาจารย์มาเตือนก่อนล่วงหน้านะคะจะได้แบบเผื่อใจเอาไว้บ้างจะรักใครจะชอบใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังในเรื่องของการหักหลังโดนหักหลังโดนโกงนะคะโดนทรยศโดนแทงข้างหลังจากคนที่คุณรักหรือไว้ใจนี่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันถือว่าอาจารย์เตือนแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์จะเตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะอันนี้จริงจังเลยนะซีเรียสนะคะใครที่ยังไม่เคยไปตรวจสุขภาพประจำปีขอให้ตรวจด้วยนะคะมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวหรือมีปัญหาในเรื่องของช่วงหลังไขกระดูกไม่ดีหรือมีอาการอะไรก็ตาม ที่ ข้างหลังอะจากข้างหลังเป็นไขสันหลังหรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของ ไต ด้วย อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะ ถ้าบางทีมันอาจร้ายแรงก็อาจจะถึงแบบ แอดมิดผ่าตัดได้เลยนะ อันนี้เตือนนะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นจะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ขอโอกาสกลับมาเหมือนเดิม ขอโอกาสกลับไปแก้ไข หรืออะไรก็ตามยังคงรักกันอยู่ ขอโอกาสมาเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งหรือไม่นั่นเองนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะสำหรับบุตรบริวารของชาวราศีสิงห์อาจารย์บอกเลยว่าเขาเหมือนเป็นเทพบุตรเทพธิดา เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย หรือเป็นเด็กที่รู้คุณค่าของเงินมากๆ หรือเป็นเด็กที่เหมือนเป็นเด็กบ้านนอกอะนะคะที่แบบ รู้จักความลำบากตั้งแต่เด็กหรืออะไรเงี้ยเขาทำให้เขามีความแข็งแกร่งแล้วมีความสตรองมากกว่าเด็กในเมืองนะด้วยซ้ำไปนะอันนี้ก็คือข้อดีของเขานะ ต่อมา เป็นไพ่ The Moon ใบนี้นะคะมีเรื่องเครียดชัดเจนมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะไม่ว่าเครียดในเรื่องความรักไม่ว่าการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้มีเรื่องเครียดแน่นอนนะคะในภายนอกคุณอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสอาจจะดูมีความสุขจากภายนอกนะคะเพื่อที่จะแสดงให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณมีความสุขแต่ภายในนะคะคุณกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณจะเศร้าคุณจะรู้สึกว่ามีเรื่องให้เครียดซีเรียสเยอะแยะมากมายที่ไม่สามารถที่จะบอกหรือปรึกษาใครได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนมีการคบหาดูใจกันแบบความสัมพันธ์แบบลับๆไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรักครั้งนี้ได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วหรือไม่และอาจจะเป็นการคบกันแบบลับๆหรือเป็นการเตือนก็แล้วกันถ้าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะคนโสดคุณคบใครก็ตามถ้าเขาไม่กล้าเปิดตัวกับใครหรือไม่กล้าเปิดตัวคุณนะคะต่อสาธารณชนต่อเพื่อนต่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้คุณสันนิษฐานไว้เลยว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้อันนี้ก็ให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนนะคะนะใครๆก็อยากจะเป็นตัวจริงใครๆก็อยากจะ เปิดตัวกันทั้งนั้นใช่ไหมนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีสิงห์ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ